บุ๋มปนัดดาเตือนสมรักษ์หลังมีวงในมาบอกปมสาว สิบเจ็ด อาจอยู่ในสังคมยาก จากกรณีเด็กอายุ สิบเจ็ด ปี เขาแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองขอนแก่น เพื่อร้องทุกข์กล่าวโทษอดีตนักมวยชื่อดัง สมรักษ์คำสิงห์ รวนราม กระทำอนาจาร เหตุเกิดภายในห้องพักในโรงแรมแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลนครขอนแก่น ซึ่งเพื่อนฝั่งเด็กสาว สิบเจ็ด ออกมาไลฟ์สดพูดความเป็นธรรมให้กับตัวเอง ยันรู้จักกับเด็ก สิบเจ็ด วันแรกชวนกลับบ้านแล้วอาสาไปส่ง แต่อีกฝ่ายเลือกไปกับสมรักษ์ ล่าสุดบุ๋มปนัดดาวงศ์ผู้ดีได้ให้สัมภาษณ์ ผ่าน โดยได้บอกว่าต้องพิสูจน์กันไปว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพูดตรงกันหรือเปล่า อย่างเด็กมีหลายจุดที่โกหก แต่พรากผู้เยาว์พ่อแม่เขาฟ้อง ถ้าพ่อแม่เขาไม่ยินยอมยังไงฉันไม่ยินยอมยังไงก็คุก ผิดทุกฝ่าย ทั้งพี่สมรักษ์ผิดเต็มประตูอยู่แล้วเด็กก็ผิดหนูรู้อยู่แล้ว ที่นั้นไม่ใช่ที่สำหรับเด็กต่ำกว่า ยี่สิบ ไป ที่สำคัญหนูไปกับผู้ชายได้ยังไงไม่ได้ทิ้งเพื่อนแต่กลับแล้วหนูยังไม่กลับกับเขาและบอกว่าหนูกลัวเขาอันนี้ฟังไม่ขึ้น ดังนั้นในตัวของหนูพ่อแม่ของเด็กก็ต้องดุเด็กกำชับมากกว่าเดิม มองอีกมุมหนึ่งเขาเป็นคนดังการจัดการน่าจะง่าย แต่ชื่อเสียง เสียชื่อง่ายเช่นเดียวกัน มันดาบสองคมย้อนแย้งแต่เอาอะไรมาเอาผิดกับเด็ก ในมุมสังคมผิดที่มุมกฎหมาย ไม่มีข้อไหนเอาผิดกับเด็กได้เลย กฎหมายไทยเราคุ้มครองเยาวชนเยอะมาก พอชี้แจงเพราะตนเป็นคนเปลี่ยนกฎหมายเอง ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เราบอกว่าใครข่มขืนเด็กต่ำกว่า สิบห้า ปีคือเยาวชน แต่ทีนี้ปัญหาคือวันที่ไม่ได้เปลี่ยนข้อความ ข้ออายุ สิบแปด ออกไปด้วย เพราะมีหลายเคสที่เด็กมีการไล่ล่า ไปตามวันต่างๆ เป็นไปได้ที่เด็กคนหนึ่งโดนล็อก ห้าถึงหก ปีต่อ เลยเว้นไว้นิดหนึ่งเพื่อให้ผู้ชายมีทางออกกับชีวิตเขา แต่จะออกทั้งหมดไม่ได้ เพราะมีผู้ชายทั่วๆที่ชอบเด็กจริงๆ เพราะฉะนั้นเลยมีกฎหมายไว้ค้านกันและกันพิจารณาตามหลักฐานแต่ละคดี พร้อมแนะนำพี่สมรักษ์ว่า แนะนำให้หาทนายที่เก่งไม่ต้องให้สัมภาษณ์อะไรทั้งสิ้น งดเที่ยวได้ก็งดค่ะพี่ เพราะเมาแล้วพี่งง แต่ก็รู้ว่าว่าพี่เที่ยวพอแถวขอนแก่นบอกหนูเยอะ ว่าพี่ไปหลายผับเหลือเกินก็เบาๆเพลาๆบ้างที่มันเกิดเรื่องแล้ว